สวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE-DECK PROFILE นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเป็นเกลือชุดจากชุด V-BT11-1 กับ-2นะครับ ก็ขอโทษที่หายไปนานหน่อยนะครับ ว่าผมไม่ค่อยมีธุระการทำคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็บางทีจะวางแผนแต่ว่าไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ก็ถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วย ถ้าอยาก อันนี้มาเต็มชุดกล่อง4บล็อก เลยนะ8บล็อกเลยนะครับอย่างละ4ขออนุญาตเกลือบล็อกแรกนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยอันนี้บล็อก อันนี้ค่อยมาเกลือก่อนนะครับ ขออนุญาตแกะกล่อง2กล่องนี้ก่อนนะครับ โอเค แกะกล่องเสร็จแล้วมาดูกันสิว่าเป็นไงบ้างขออนุญาตเอาการ์ดเป็นโฆษณาออกก่อนนะครับ ภายแรกคือขออนุญาตเป็นแบบนี้โอ้โนวาเกเปอร์ตัวหาเกต3โอ้วิกเตอร์ ก็ดีนะ โหตัวเริ่มไม่ต้องหาต้องใส่ตัวนี้แหละตัวเริ่มดีแล้วฟอย โหไม่ได้2ใบเต็มถ้าได้เป็นตัวเกรด4ก็ดีนะ โอเคต่อไปมีคลิป2นะครับถ้าพอแล้วมาดูกันเลย ต่อไปหนึ่ง เจอปืน